สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวจะมาทำการรีวิวเป็นทางด้านของเอ่ออุซุยเทนเงนร่าง damage นั่นเองนะอ่าอันนี้จะเป็นตัวละครเอ่อถามว่าเป็นตัวละคร meta ไหมก็ไม่เป็นตัวละคร meta นะแล้วก็แทบจะไม่ค่อยเห็นใครเล่นเลย แต่ว่าถามว่ามันเก่งไหมผมเคยเอาไป test แล้วตัวละครเนี้ยมัน damage ค่อนข้างจัดมากเนื่องจาก skill มันเนี่ยค่อนข้างดีมากเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ test กันเอาจริงคลิปเนี่ยผมอัดต่อจากทางด้านของคลิปของมุยนะเพราะว่าเอ่อผมขี้เกียจรีไอไอเนี่ย ขี้เกียจรีไอเนี่ยไอวิวจากของท่านลมนะก็เลยอ่ะอัดต่อจากของมุยเลยแล้วก็เดี๋ยวเอ่ออุซุยร่างแท้งก็อัดต่อจากอันนี้อีกอันนึงเหมือนกันนะจะได้ไม่ต้องรีนะเสียเวลานะอ่ะก็ก่อนจะไปชมคลิปฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนอ่าไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผม rate ราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคมา เดี๋ยวมาดูกันก่อนอ่ะเดี๋ยวให้ดูทีละอันเอาวิวนี้ก่อนวิวอันนี้อ่าอัพเป็นของธาตุลมเนาะเลเวลเก้าสิบสามเนาะจะได้เป็นทางด้านของโบนัสอ่า เอช พี สองแสน กว่าแล้วก็ damage อ่า attack ประมาณหมื่นกว่าๆแล้วก็ speed สี่สิบนั่นเองนะมันจะมีเอฟเฟกต์ตามมาพวกเนี้ย เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ Attack สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Damage Resist หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้คือเอ่อเมื่อเริ่ม turn จะได้รับพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะนี่เพื่อนทั้งหมดจะได้รับพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงตัวมันเองด้วยนั่นแหละสอง turn นั่นเอง มา แล้วเรามาดูกันทางด้านของตัวละคุยอ่ะตัวละคุย <laughs> ตัวละครอุซุยอ่ะก็เป็นหนึ่งดาวลุงนะแล้วก็ skill อ่า skill ลุงมาเป็น regroup นั่นเองนะเป็นสายมาตรฐานแล้วอย่างที่เคยบอกกันพลังอยู่ที่สองล้านแปดนะพลังโจมตีอยู่ที่สามแสนแปดเลือดอยู่ที่สี่ล้านแปดนะแล้วก็ def อยู่ที่พันแปด speed อยู่ที่หนึ่งพันเจ็ดนั่นเองนะหนึ่งพันเจ็ดร้อย skill หนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นอันที่ผมคิดว่าดีมากๆเลยนะก็คือสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสสามสิบไม่ใช่มีโอกาสสิต้องบอกว่าอ่าสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูที่ เอช พี มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำการลดคีย์คู่ต่อสู้ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะถือว่าดีมากๆดีตรงเนี้ย สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูที่ เอช พี มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือดีมากๆนะเป็นตัวละครเปิดที่ดีมาก แล้วก็ passive แรกก็จะเป็นเอ่อเพิ่ม Attack เอช พี แล้วก็ Speed นะส่วนหน้าของ ulti คือสร้างความเสียหายใส่ศัตรูแถวหน้าแล้วก็แถวกลาง สองร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอ่อมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ stun คู่ต่อสู้แล้วก็จะมีการสร้างโล่ให้กับตัวเองด้วยนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นตัว damage ที่มีความถึกในตัวแล้วก็มี ซี ซี ด้วยนิดหน่อยนะแล้วก็มี debuff ด้วยอีกนิดหน่อยแล้วกันนะถือว่าเอ่อครบเครื่องต้องบอกอย่างนี้แล้วก็ passive ของมันเนี่ยเมื่อเริ่มแต่ละ turn เนี่ยมันจะได้รับเอ่อเดี๋ยวนะถ้าเลือดต้องบอกว่าถ้าเลือดต่ำกว่าสามสิบเนี่ยมันจะได้รับคี no less เอ๊ะถ้าเลือดไม่ใช่ดิถ้าเลือดมากกว่าสามสิบดิใช่ไหมถ้าเลือดมากกว่าสามสิบเนี่ยจะได้รับคียี่สิบแต่ถ้าเลือดต่ำกว่า ต่ำกว่า สามสิบ เนี่ยจะได้รับ attack สามสิบ หรือผมพูดสลับกันก็ไม่รู้นะเออเนี่ยประมาณนี้แหละมันจะมีเพิ่มคีกับเพิ่ม attack เนี่ยแหละประมาณนี้ไม่ไม่เลือดมากกว่า สามสิบ ก็ต่ำกว่า สามสิบอ่ะเออนั่นแหละไปขอไปดูกันเองแล้วกันนะสำหรับอันนี้นะแล้วก็ทางด้านของไอเทมสวมใส่ก็ของเซตดาคิมานะแล้วก็ rune เอาเป็นทางด้านของเอ่อเกียวเมมาอ่ะเป็นเจาะเกาะแล้วก็เมื่อตีติคีไปได้โจมตีคู่ต่อสู้อีกอันหนึ่งก็คือเป็นคีกับล้างซีซีนั่นเองนะส่วนเคนโดอันนี้ใส่เป็นทางด้านของ combo อันเดียวนะแล้วก็อาวุธ เอ็กซ์ ไม่ได้ปลดนะแล้วก็อาวุธ hollow ก็ hand blade ขั้นสุดนั่นเองนะคอมมาก็ใส่สุดเช่นเดียวกันนะโอมัมริเอาเป็นของกระทิงเหมือนกันนะมาเดี๋ยวเราไปลอง test กันเถอะ ไปไปไป มาก็ test สัก สองคนนะสองคนแล้วก็เดี๋ยวเอาไปลองตีในหอคอยดูว่าจะ work หรือเปล่ามา อืม หลังนี้โอเค ไป ลอง test กันเถอะลอง test กันเถอะผมว่าจุดเด่นมันอยู่ที่ skill หนึ่งเนี่ยแหละ skill skill ย่อยเอออยู่ที่ skill ย่อยเลย อ่าเดี๋ยวลองดูลองดูรอไปก่อน speed ช้านิดนึง เพราะมันใส่ hand blade เนาะมันต้องรอเอ่อ turn หลังๆอ่ะมันถึงจะ speed เร็วนะ turn แรกๆ speed ช้าเพราะ hand blade มันต้องเก็บ stack เรื่อยๆก่อน มา อ้าวเปิดอีกโอเคมาได้เวลาละ กระโดด จับหน้าเข้าไปห้าล้านเฮ้ยแรงอยู่นะห้าล้านก็เฉลี่ยตัวละล้านนะ แรงอยู่แรงอยู่เดี๋ยวต้องรอตอน skill ย่อยรอบสองดูว่าจะแรงแบบนี้เปล่า หรือจะแรงกว่านะ เพราะที่ speed เรายังน้อยไง อ่าปกติแล้ว hand blade เนี่ยถ้า speed เยอะมันจะตีศัตรูแรงขึ้นเนาะแต่นี่คือตอนแรกเรา speed น้อยอยู่ก็อาจจะตีศัตรูเบาลงหน่อยเดี๋ยวต้องรอรอบสองดูว่าจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวรอไปถึงรอบสองก็รอดู ulti ก่อนแล้วกันนะแนวหน้าอ่าแถวหน้ากับแถวกลาง แล้วก็มีโอกาส stun คู่ต่อสู้แล้วก็อ่าเราจะสร้างโล่ให้ตัวเองด้วย มาเหยียบหน้าเข้าไป ฮิวกันเข้าไป มาเนสโก ฮิว ฮิวเข้าไป อ่าโอเคตัวถัดไปเลย มา เดี๋ยวเวลา ulti ปั๊บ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 สามล้านเบาหวิวเลยเอ้แต่ว่าสามล้านก็เฉลี่ยตัวละล้านอยู่นะ skill skill หนึ่งเอ่อ skill ย่อยก็เฉลี่ยตัวละล้านเนาะแล้วก็ ulti ก็เฉลี่ยตัวละล้านเหมือนกันนะก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ ที่แย่ปะ <laughs> จะบอกว่าแย่หรือไม่แย่ดีเพราะว่าปกติแล้ว ulti มันควรจะแรงกว่า skill หนึ่งสิ แต่ว่าเอ่ออย่างที่บอกไว้ว่า skill หนึ่งอ่ะมันจะตีแรงขึ้นใส่ศัตรูที่ เอช พี มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ และยิ่งเป็นการเปิด turn แรกอ่ะส่วนมากแล้วศัตรูเนี่ยมันมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวอยู่แล้ว damage มันเลยอาจจะแบบได้เพิ่มเยอะหน่อยนะ เดี๋ยวต้องรอดูรอบสองดู ว่าจะกระโดดเหยียบได้เยอะขนาดไหนนะ อ่านี่ speed เริ่มเริ่มเริ่มนำมาละนี่ ตอนแรกน่าจะอยู่ใกล้จะท้ายๆเลยมั้งอันนี้ก็ถือว่าขึ้นมาหน่อยนึงนะ ทุบเข้าไป อีกเอ่อสอง turn อีกสอง turn ถึงจะได้ อ่าตีตีเข้าไป ตีตีเข้าไปก่อน ตีเข้าไป ตีเข้าไป แต่ศัตรูยังเหลือครบเนี่ยนี่ถือว่าดีนะ มันจะได้ test damage ได้แบบเต็มๆหน่อย อ่ะ หิวมา ล้างซีซีมา ตีมาปกติ เธอหน้า เธอหน้าได้กระโดดทุบละ กระโดดเหยียบเรียกกระโดดทุบอะ กระโดด กระโดดเอา เอา เอา เอามีดฟันใช่ไหม กระโดดเอามีดทุบ มา ไกลละ ไกลละ แต่ speed ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมากนะ อาจจะเพราะผมไม่ได้ใส่ speed ด้วยแหละ มันเลยน้อยหน่อย ถ้าใส่เป็นพวก combo เอ่อ เคนโด speed น่าจะได้ดีกว่านี้อยู่ เอาจริงคนที่ใส่เป็น hand weight เนี่ย มันควรจะใส่คู่กับ เอ่อ skill speed เลย มา ทุบสามล้านกว่า เบาจังวะ เบาเบา อาจจะเพราะศัตรูมันเลือดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เลยเบาลงนะ อันนี้อาจจะเป็น damage จริงๆก็ได้นะ แค่ตัวละ แค่ แค่สามล้านเนี่ย อาจจะเป็น damage จริงๆของมัน ก็ถือว่ากลางๆนะ ไม่ ไม่ได้ถือว่าแย่มากนะ ถือว่าพอเล่นขำๆได้แล้วกัน ถ้าใคร ถ้าใครอยากเล่น อ่ะ เหยียบเดี๋ยวเราดู ulti อีกทีนึง เหมือน ulti รอบแรกมันจะไม่ติด ซี ซี เลยนะ ไม่ติด stun เลยอะ แต่ว่าก็ยังดีนะที่ตัวมันมีการสร้างโล่ให้ตัวเองด้วย ก็จะถึกขึ้นมาหน่อยนึง อ่ะ ตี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  debuff ตัด heal ไป แล้วเบิร์นมาอีก ปับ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  debuff ตัด heal แล้วก็ล้าง buff รัวๆ มา เฮ้ย โอเค ไม่ติดซี เอ้ย ติด เมื่อกี้น่าจะติด ซี ซี อยู่นะ แต่ว่าได้อยู่อะ ตีไป สองล้านห้า ก็เบา เบา เบาหวิวเลยอะ <laughs> ผม ผมไม่รู้สึกว่ามันแรงเลยนะ ตอนแรกแกก็แรงกว่านี้นะ คืนนี้ไม่แรงเลย อ่ะ เกียวเม ทุบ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  สี่ล้านกว่า แล้วก็เบิ้ลอีกทีนึง ปับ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  สามล้านกว่า เกียวเมจะแรง ทั้งที่เกียวเมไม่ได้ใส่ของนะ <laughs> เกียวเมไม่ได้ใส่ของอะ เหมือน เหมือนจะแรงกว่าอีกอะ ทำไมนายดูอ่อนแอจังเลย อุซุย เอาจริงไอ้พวกตัวละคร อ่า อย่างพวกเรโงคุอย่างเงี้ย ถ้าอย่างแนนมิมันจะตายไว มันจะตายค่อนข้างไวกันหน่อยเนาะ แล้วก็อุซุยเนี่ย ก็ อ่า น่าจะจบไวมาก แล้วก็ภาคหลังๆเนี่ย มันไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่ แต่ว่าในตัวเกมอ่ะ ผมว่ามันมีโอกาสที่เขาจะเอาไอ้พวกเนี้ยมา มา มาสู้ต่อ มา มาทำเป็นตัวละคร เอ่อ พวก เอส พี ถ้าเขาจะทำจริงๆนะ ผมว่ามันสามารถเอามาทำได้ อาจจะแบบ เอ่อ เอามาทำแบบเป็นพวกตัว skin แบบเหมือนพวก เหมือนมุยมิสริ อ่า ซานิมิ อะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นแบบใส่ skin ใส่ skin แบบโดยที่ไม่ต้องซื้อ skin อ่ะ เออ เข้าใจใช่ไหม เป็น เป็นเหมือนพวกตัวละครแบบนั้นอ่ะ เออ ประมาณนั้นอ่ะ เอาจริงอยากให้เอากลับมาอย่างนั้นมาก ตัวละครแบบพวกเก่าๆอย่างนั้น จะได้แบบมี เอ่อ เขาเรียกว่า มีหน้ามีตาในเวอร์ชัน เอส พี หน่อย เพราะว่าหลายๆคนก็ชอบนะ พวกเรโงคุ พวกอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวผมก็ชอบนะ มันเท่ดีอะ อันนี้เหลือแต่ tank กับ damage อันนี้ ทุบไปดอกละล้าน อันนี้อีกสี่แสนตีปกติ แล้วก็ทุบเข้าไปอีกทีหนึ่งล้านสาม ตีเข้าไป แล้วก็ตีเข้าไปอีกทีหนึ่ง อาจจะเพราะคนนี้เขามีเกียวเมเนาะ อาจจะเพราะคนนี้มีเกียวเมนะ มันเลยอาจจะตีไม่ค่อยเข้านะ เพราะศัตรูไม่ได้ damage resist เนาะ เดี๋ยวเราไปตีกับคนที่เขาไม่ได้มีเกียวเมดู เผื่อมันจะแรงกว่าเดิม น่าจะได้อยู่นะสักสามคน ลอง test สักสามคนดู ว่าอันไหนจะ damage แรงสุดนะ ปั๊บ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 มา โอเคจะเบิร์นอีก โอเค มา ปั๊บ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 เข้าไป เดี๋ยวเวลาเก็บศัตรูคู่ ปั๊บปั๊บปั๊บสองล้าน สองล้านกว่าๆก็ไม่แรงนะ แล้วโล่มันดูเหมือนไม่ค่อยหนานะดูดิ มาสร้างโล่มานิดเดียวเองอะ นี่มึงสร้างโล่แล้วใช่ไหมเนี่ย รู้สึกเบาบางจังเลย อ่ะ เฮ้ย แต่ว่าอย่างน้อย damage ได้เยอะกว่าเกียวมีนะ damage เยอะกว่าเกียวมี อ่า สี่ล้าน เออ แต่ว่ายังไงมันก็ถือว่าเยอะกว่าแหละ มา เดี๋ยวเราไปลอง test กับคนที่เขาไม่ได้มีเกียวมีดูนะว่ามันจะพอตีเข้าหรือเปล่านะ จะตีแรงกว่าเดิมหรือเปล่า รอดู อันนี้เป็นเลนแท้งกับ เอ่อ ลุย เอส เอส อาร์ เอาจริงลุย เอส เอส อาร์ นี่ก็น่าสนใจนะ ยังไม่เคยลองเล่นเลย ยังไม่เคยอัพลุยเป็นแบบมากกว่า อ่า มากกว่าหนึ่งดาวแดงเลยนะ ลุยผมนี่อยู่หนึ่งดาวแดงตลอดนะ ไม่เคย ไม่เคยมากกว่านี้เลยมั้งเนี่ย มาเกียวเมได้เวลา ไม่ใช่เกียวเม อ่า อุซุย ได้เวลาเหยียบ นี่หกล้าน เออ แรง แรงกว่าเดิมอยู่ ปกติอันที่แล้วมันล้านหนึ่งเนาะ ก็เฉลี่ยประมาณ เอ้ย มันห้าล้าน เฉลี่ยตัวละล้าน อันนี้หกล้าน ก็เฉลี่ยตัวละล้านสอง อ่ะ ประมาณนี้ ก็ถือว่าแรงขึ้นมาอีก แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าทีมของคุณนิกคนแรกเนี่ย เขามีเกียวมี มันได้รับ damage resist ทั้งทีม แต่อันนี้คือไม่มี ก็เลยโดนแบบอาจจะโดนแรงกว่าเดิมหน่อย มาเดี๋ยวมาลองดู ulti กัน ตอนแรกของคุณนิก ulti รอบแรกอยู่ที่ประมาณสามล้านกว่าๆตัวละล้าน อันนี้เรามาดูกัน ว่า damage จะได้สักเท่าไหร่นะ ผมจำ damage ชัวร์ๆไม่ได้รอบแรกมันสามล้านเท่าไหร่ไม่รู้นะ อ่ะ อันนี้สี่ล้านเก้า เท่ากับว่าโดนไปตัวละล้านห้าล้านหก โดนไปตัวละล้านหก ล้านหก ล้านหกสามหมื่น หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่น อ่ะ ประมาณนั้น ก็ถือว่าแรงขึ้นมามากกว่าเดิมหน่อยนึง ก็ได้อยู่นะ ไม่ได้แย่ แต่ว่าเล่นทีมหลักไม่น่าจะ work นะ เอาทีมรองน่าจะได้อยู่ ทีมสอง ทีมสามอะไรเงี้ยได้อยู่ แต่ทีมหนึ่ง แต่ทีมหลักไม่ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ นอกจากว่าเล่นเซิร์ฟ เซิร์ฟใหม่ นอกจากว่าเล่นเซิร์ฟใหม่ๆกันอะ เออ แล้วก็แบบอยากเล่นเทนเงียนสุดอย่างเงี้ย เออ ก็สามารถแลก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 ตัวละครมาเล่นได้ แต่ถ้าเป็น meta ปัจจุบันเป็น ไอ ดี หลัก หรือว่าเป็นเซิร์ฟหลักกันอย่างเงี้ย ผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นนะ มันไม่ค่อยเก่งอะดูจากสภาพ แต่ถ้าเล่นเป็นทีมรองอะพอได้ เล่นทีมสองทีมสามอะได้เลย ถือว่ามีประโยชน์ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีประโยชน์หรอก แต่ว่า damage ก็ยังพอพอไหว ต้องบอกพอไหว แต่ทีมหลักไม่แนะนำหน้านี้ ถึงคุณจะอวยยังไงก็เถอะ ถึงจะอวยแบบโอ้ชอบตัวละครนี้มากเลยครับพี่ ผมอยากปั้น เออ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แล้วแต่เลย <laughs> แต่ว่าถ้าจะเอาแบบจริงๆนะ พี่ไม่แนะนำเลยน้องเอ้ย มันไม่เก่งอ่ะ ต้องรอลุ้นแบบพวก เอส พี อะไรอย่างงี้แล้วกันนะ เผื่อจะมีนะ เพราะอย่างมุยอย่างเงี้ย มี พวกเนี้ยมีอยู่แล้ว และอย่างคืออุซุยเนี่ย อ่า เทนเงนเนี่ย อุซุยเทนเงนเนี่ย มันไม่มีตอนสู้กับพวก อ่า ข้างขึ้นตอนศึกสุดท้าย เออ ต้องบอกอย่างงี้ มันไม่ได้ไปสู้ข้างขึ้นศึกสุดท้าย เพราะว่าแขนมันขาดเนาะ ตอนสู้กับกิวทาโร่ ก็เลย อ่า ไม่ได้ไปสู้สุดท้าย ตีตีตี เอ้ย โอเทนันติเลย หรือมันแชนติไปแล้ววะ มันน่าจะแชนติไปแล้วดิ มัวแต่พูดแล้วไม่ได้ดูเลย ตีตีเข้าไป อ๋อ ยังไม่ได้แชนตี โอ้ ตาย อันนี้มันเธอที่หกนี่หว่า โดนใบก่อนนะ ไม่ได้แชนตีเลยทีนี้ แย่ว่ะ ยูก็ยังเป็นตัวป่วนอีก อ่ะ เกี่ยวเมเก็บหมด ปับปับปับ เจ็ดล้าน ชิโนบุ แทงเข้าไป ตายไปอีกหนึ่ง โอเคมา ถึงเทิร์นตีปกติ ตีเข้าไป ตีเข้าไป เอาลุยยังจะเกิดได้อีก ผมรู้สึกว่ามันเกิดมากกว่าหนึ่งครั้งนะลุย ปกติมันเกิดแค่ครั้งเดียวไม่ใช่เหรอ ก็ทุบหน้าเข้าไปทีหนึ่งไม่ตาย เบิ้ลอีกทีหนึ่ง โอเค แล้วก็จิ้มจิ้ม จบไป ก็ damage อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้าน ก็ถือว่าทำเยอะกว่ารอบแรก อ่า เยอะกว่าเกียวเมรอบแรกเยอะอยู่นะ เออ ตอนแรกมันห่างกันสี่ล้านเนาะ อันนี้ประมาณหกล้านกว่าๆได้ ก็ถือว่าดี มา คนสุดท้ายเอาเป็น เอ่อ คุณบอมแล้วกัน คุณบอมพลังเยอะสุดนะ ในบรรดา สามคนที่เหลือ มาลอง test คนนี้แหละ work สุดละ อ่ะ อันนี้ไม่มีเกียวเมด้วย น่าจะเข้าเนื้อ โอเค ไม่โดน เมื่อกี้มองไม่ทันว่ามัน ว่าเกียโกะมัน buff ให้ใครนะ น่าจะ buff ให้เกียวมีนะ มา เหยียบหน้านี่ เจ็ดล้าน ตึงๆ เอ้ย ถ้าเบิ้ลอีกทีนึงนี่เจ็บเลยนะฝั่งนู้น เจ็ดล้านก็ อ่า ล้านเท่าไหร่วะ ล้าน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  เออ ช่างมันเถอะ <laughs> เจ็ดล้านหารห้าอ่ะเจ็ดล้านหารห้าไปคำนวณกันเองแล้วกันนะว่าเมื่อกี้มันเฉลี่ยดอกละเท่าไหร่นะ แต่จริงๆผมว่ามันมันแรงแค่ดอกแรกจริงๆเว้ย <laughs> มันแรงแค่ตอนเปิดรอบแรกอ่ะจริงๆเลย เพราะว่ารอบแรกสุดอ่ะศัตรูทุกตัวเนี่ยยังไงมันเลือดมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ หมด แต่ว่าหลังจากนั้นอ่ะมันเลือดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเลือดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มากนะ เหมือนมันจะแรงแค่ฉากเปิดรอบแรกอะแล้วที่เหลือก็ drop ลงไปเลยนะ <laughs> สมเลยแหละที่เป็นตัวละครที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เปิดอย่างอลังการนะ เปิดตัวแบบอลังการนี่แหละ อลังการแค่เฉพาะตอนเปิดนะ หลังจากนั้นก็ drop ไปเลยนะ มา เราดู ulti ปั๊บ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  สามล้านกว่าก็ไม่ไม่แรงนะ อาจจะเพราะมันไม่ติดคีย์ด้วยหรอมั้ง โอเค ตายสอง แล้วก็บัฟไปอีกทีนึง เล่น อ้าว นึกว่าจะติดไฟ เออ ติดพิษตาย ลูกกระถาลิงโกคุ โป่งเข้าไป ล้านสี่ ชิวๆ แล้วก็ปาดเข้ามาบูเฟม ปั๊บปั๊บปั๊บ ระเบิด ล้างโล่ เห็นไหม เมื่อกี้แค่ระเบิดจาก เอ่อ skill master ก็ล้างโล่อีกฝั่งหนึ่งหมดแล้วนะ สามอัน อ่ะ ตีตีเข้าไป แล้วก็ตี เกลเม skill ย่อยแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ทุบเข้าไป จบ จบ จบเธอนี้แหละ เออ ปิดฉาก ปับปับ อ่ะ damage ทำได้อยู่ที่ สิบสาม ล้านนะ โดยเฉลี่ยแล้วก็ตีมาสามรอบก็ถือว่าทำ damage ได้เยอะกว่าเกียวเมหมดเลยแล้วกันนะ มันจะมีแค่ไม่กี่ตัวหรอกนะที่เรามา test แบบนี้แล้ว damage มันได้น้อยกว่าเกียวเม แต่ส่วนมากจะได้มากกว่าเกียวเมแหละ เพราะว่าเกียวเมถอดของนะ มันเลยปกติอยู่แล้ว เออ นั่นแหละ <laughs> ก็สรุปเลยตัวละครนี้ถามว่าเล่นได้ไหม ผมบอกก่อนเลยว่าเล่นทีมสองทีมสามอ่ะพอได้ แต่ถ้าเล่นทีมหลักอ่ะไม่ค่อยแนะนำนะ มันไม่ค่อยเก่งนะ ข้อดีเลยก็คือ damage skill หนึ่งตอนเปิดครั้งแรกแรงมาก หลังจากนั้นก็ drop ไปเลย การสร้างโล่สร้างได้น้อยชิบหายเลยนะ ส่วน stun เนี่ย stun จาก ulti จากที่ดูเนี่ย มันไม่เคยจะ stun เลยนะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโอกาสมึงน้อยมากเกินไปมากเลย เดี๋ยวนะดูโอกาสก่อนแป๊บนึง โอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ stun นะ แต่ว่าจากที่ดูเนี่ยแม่งไม่มีตัวไหน stun เลยสักตัวนะ เออ ถือว่าไม่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ ใครอยากปั้นก็แล้วแต่ละกันนะ ส่วนตัวเอาแค่หนึ่งดาวลุงไว้อัพดาวแล้วกัน เอ้ยไว้อัพเลเวลแล้วกัน อืม ก็คลิปนี้น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะ ก่อนจากการฝากอ่าร้านสปอนเซอร์ไว้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับผม Elasticshop นะ เพจเติมเกมราคาถูก เติมถูก เติมไว เติมปลอดภัย ต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผม เลยราคาขึ้นมาให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะ ก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะ เป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผม โอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม